เอาเอา
เอา อันนี้ต่อสู้กันนะ
เอา ใช่แล้วสู้กันใหญ่เลย
อ่า
เอาเอา
แล้วพาก็กระเทแล้ว
อืม อืมอืม สวัสดีจ้าวันนี้พวกคุณน้องกิฟเต็มคือเก่าเนาะค่ะเนาะจากจากช่องจากช่องก่อน
วันนี้เราจะมานั่งเล่นกลางทุ่งนา
จากช่องพุทธเกษตรHomdin Channel
วันนี้เราจะมานั่งเล่นกลางทุ่งนา
เออนั่งเล่นทานน้องงัวน้องควายใส่ของของแล้วจ้ะเนาะ
เลี้ยงขนมขนมกาแฟ
พร้อมกับสองเกลอโอ้โห
กาแฟโอเลี้ยงขนมอยู่นี่
โอ้โห จ้ะโอ้โหกาแฟเลี้ยงสิดื้อแห้งเลยได้น่ะเห็นบ่
นี่กาแฟโอเลี้ยงอยากขนม
น่าเจอขนมแล้ว เจอขนมแล้ว
เดี๋ยว
เจอขนมละเจอขนมละ
เดี๋ยวแกให้กินนะ
นู่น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 ดูโอ้ยดื้อแห้ง
โอ๊ยไป
ดื้อแห้งค่ะดื้อแห้งจ้า อืมโอ้โห เจ้าเจ้าเลี้ยงคือเจ้ากาแฟนี่
อันนี้จะอันนี้อันนี้โอเลี้ยงโอเลี้ยงกาแฟ
หืม โอเลี้ยงเหรอ กาแฟคือสิดื้อแท้ดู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  ดู
เออ
ดูโอ้ยโอ้ย
อ่าบ้าบ้าบ้าใครอยากกินใครอยากกิน
เอาไปกินขนมกับพี่กินเต็มกินขนมก่อนกินขนมก่อนไป กินขนมก่อนเดี๋ยวเจ้าเลี้ยงโอ้เจ้าเลี้ยงคือขี้ดื้อแท้เอากินก่อน
เอา อันนี้กาแฟ
โอ้เจ้ากาแฟบอกโอ้ยจำบ่ได้นอนดำคือกันอ่ะ เอาโอ้ยกินคำเล็กๆบีบีแน่บีแน่
ว้าวมา ได้เลยบีให้
เอาบีอ่อน
กู
ดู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 
จะคุบ
โอ้ ไหนดูซิกินขนมอ่ะติดคอเด้อ
เดี๋ยวคอเธอ
หืม
เดี๋ยวคอแล้ว
ดู น้องกินเต็มไม่ทำคำเล็กๆให้เขาหน่อย
อ่ะมานี่เหรอ จุ๊จุ๊จุ๊
ดูดูดูหยาหยากินขนมค่ะ
อีนี่ เอา
โอ้ย
โอ้อยู่นี่ขนม
มาหน่อยขี้ดื้อเอา
อ้าว
เอาหยาจีขนมกันเอา
บีให้แล้วนะ
จะกัดกันนะ
อ่ะ
น้องกินเต็มเป็นคนนั่ง ป้อนขนมค่ะ
เร็วๆ
เจ้าโอเลี้ยง อืม
อยากกาแฟ
ชอบเจ้ากาแฟเนาะน้องกินเต็มนะ ดื้อบ่น้องกินเต็มมาดื้อบ่
ดื้อ
ดื้อเนาะ อืม
อ่ะใครอยากกิน
ไม่ไหวแล้วดื้อจริงๆดูกินขนมสิดูดูดูหยาดกันกินแล้วเห็นบ่หยาดกันกินแล้วอืม
โอ้ย มากินในมือเนาะ
อืมไหนกินในมือเลย
งามงามงามโอ้ยดิบมือหำ
นั่น บ่
จะไม่ป้อนแล้วนะ
อืมเขาจะไม่ป้อนแล้ว
อ่ะเอาไว้ในนี้
เอาเอากินเลยกินเลย
อ่ะตกเบิด
อืม บ่
เอาเอาไว้ในนี้
อืม
เอา
บรรยากาศตอนแรกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
เดี๋ยวหาให้
บรรยากาศแต่ลมลบตกเนาะค่ะเดี๋ยวบรรยากาศก็ดีดีเนาะค่ะอากาศก็เย็นเนาะค่ะนี่ค่ะ ค่ะ
กินซองไปเลยนะ
มานี่น้องงัวน้องควายก็กำลังสิเขาคอกันเนาะค่ะเนาะค่ะกำลัง เลี้ยงแถวกันติดเขาบ้านกันแล้วนี่จ้ะ
อ่ะ อ่ะไว้ในหัว
อ่ากำลังจะย่างขึ้นมาเนาะค่ะเนาะจากธงพุ่นค่ะ
ตึ๊ด
นี่ค่ะกำลังติดเขาบ้านกันแล้วค่ะ รอเตรียมตัวเขาบ้านนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ
เก่งมาก
ส่วนน้องโตโต
น้องไม่ได้ไป
น้องโตโตกะห้องหาแต่ผู้สาว
โอ๊ย
พูนหุ่นยาก็บ่กิน ยืดเบิดเถลออยู่ แน่นะ
เดี๋ยวขา
ส่วนส่วนเจ้าสองตัว
อิ่มหรือยัง
ก็กินขนมกับน้องกินเต็มเป็นคนป้อนเนาะ
หมดแล้วหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เบิ้ลแล้วเบิ้ลแล้ว อ้าวอันนั้นเอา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 กระดาษออกเลยเขาจะกินกระดาษเร็ว
เอออุ้ยเอาไปทันด้วยเออ
เอาเออ
มีชิ้นหน่อย
อร่อยอร่อยน่าดูเลยเลี่ยเลี่ยกระดาษเลย
อ่ะเนี่ย
อืมโน่นโน่นกินแล้วขี้ดื้อไปพุ่นแล้วไปพุ่นแล้ว
ที่อ่ะ กูตาย
อืม
เดี๋ยวคนตามหมาอยู่เถอะ
อืม
ไปสาย
ไปใส่ไปใส่ โอ้เจ้านี่ก็ดื้อเหลือเกินนี่นี่เว้ยขนมหมดแล้ว เจ้าเลี้ยงว่าเจ้ากาแฟขนมหมดแล้วดื้อดื้อ
เขาเห็น เพื่อนตามน่ะโอ้ยเป็นไข่
เนี่ย เนี่ยนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ นั่งดีๆเลยหืมหืม เอาจะไปหาน้องกินเต็มมา ไปหาน้องกินเต็มมา น่ะ เจ้ากาแฟเนาะค่ะ
เพื่อนอยู่นี่ครับ
เจ้ากาแฟจอมอ้วน
เพื่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่
นะ อ้าวอ้าว
หยอกกันแล้ว
อ้าวเอาหยอกกันแล้วหยอกกันแล้วเอาวิ่งเลยวิ่งเลย
ยิ้ม ยิ้มยิ้มก็หยอกกัน
เออกินอิ่มก็หยอกกันเนาะค่ะ โอ้น้องควายน้อง
ยี่เต้า
แป๊วแววกำลังสิเขาของเนาะค่ะเนาะ
ต้าเขาเห็นตัวนู้นเป็นแม่เขาไหมหมาดำๆอ่ะเห็นไหม
แล้ว แป๊วแววน้อยก็เข้าคอกแล
แถวแวว้น้อยแต่งัวน้อยเรายังไม่เข้า
ว ไอ้โตโตก็ยืนห้องอยู่
คุณเราเพิ่งลงหัวเสร็จ
จ้ะพวกเราพวกเราก็กำลัง รถรถผักเซ็ตนะน้องกินเต็มเนาะ
ใช่กำลังจะเตรียมตัวกลับบ้าน
ใช่แล้วตาตาตางวนน้องควายเขาขอก่อนแม่นบ่ อ่า โอ้น้องวัวเขาขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ขึ้นมาแล้วส่วนงัวอีกฝูงหนึ่งเพิ่นก็เข้าบ้านทาง ทางนู้นเนาะค่ะเนาะนู้นกำลังทยอยเข้าหมู่บ้านไปเนาะค่ะเนาะอันนี้เขาก็จะเข้าข้าง ข้างๆนี่เนาะค่ะเนาะอ่า พอขอเขาอยู่ข้างข้างๆนี่เนาะค่ะ จ้ะ แล้ว ส่วนน้องกินเต็มกับ เด็กๆเจ้ากาแฟกับเจ้าโอเลี้ยงก็เล่นเพลินเลย
โทษสิ
เล่นเพลินเลยแม่นบ่
จะไป หาตูนไม่ได้
เอา จะเข้าบ้านหรือเปล่าจะเข้าบ้านหรือเปล่าถามสิ สิเข้าบ้านน้ำบ่เข้าบ้านที่อยู่ทง น้องไอ้หยังนั่นน้องโอเลี้ยงแม่นบ่
น้องโอเลี้ยง
ถามเบิ่งสิเข้าบ้านหรือสิอยู่ทง
เอามาจะอยู่ท้อง
อ่า
ตานี้ลอยอะไร
อะไรจ๊ะ
นี่ลอยอะไร
ลอยอย่างลอยหัวมานี่นี่เจ้าเจ้าสองตัวก็อยู่ข้างๆเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ยายเนี่ย
ดื้อก็ดื้อเนาะค่ะเนาะน้องกินเต็มเนาะ
ใช่
ดื้อได้นี่ดื้อได้นี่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 
นี่ใส่มงกุฎด้วย
เออ
หนูดื้อจังคะ
คันดื้อคันจะดื้อสิไปกินขนมเป็นวันน้องกินเต็ม
ใช่เนาะ
อืม
อุ้ยอย่าทำเพื่อน อย่าทำเพื่อน เว้ยตัวนี้เนี่ย
หนักไหม
จาก
คือเจ้ากาแฟหนักใช่ไหมดูดูดู
ว้ายนี่กา
โซนหน้าดูโซนหน้าดู เอา เอาทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันใหญ่เลยทะเลาะทะเลาะกันใหญ่เลยเอาเอาเอาแยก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  เอา
เรียกว่าใครจะเป็นอะไร
เอา
กลัวกันแล้ว
เอา <laughs>
เพื่อนแย่ว่าตูด
เออ เออ
ว้า เฮ้ยเจ้ากาแฟกลัวได้ไงอ่ะ
อืม
เจ้ากาแฟตัวใหญ่กว่า
เออเจ้ากาแฟตัวใหญ่กว่าไม่มีแรงเนาะน้องกินเต็มเนาะ
เอาไปไหนอ่ะเจ้าเลี้ยงผอมจะตาย
เอ้า อืม
โอ๊ย
จะไปกัดเกลือป่าได้หรอบัดนี้
ไม่เอา
เออ
ไม่เกิดไม่เกิด
นั่น
ได้
นั่น <laughs> เอาเอา
ป้าป้าป้า
เอาทะเลาะกันใหญ่แล้วเอา
ทะเลาะกันเลย
เอาเขาเล่นกันเนาะน้องกินเต็มเนาะเอ้ยเอ้ย
ด้วย
<laughs> เล่นด้วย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 
ไม่ไม่เอาแล้ว
<laughs>
ว้าย
อืมอืม อืม อืม เอา <laughs> กิ้งลงมาเลยเอาเอากิ้งลงมาเลย เอาเอา
เอา อันนี้ต่อสู้กันนะ
เอา ใช่แล้วสู้กันใหญ่เลย
อ่า
เอาเอา
แล้วพาก็กระเทแล้ว
อืม อืมอืม อืม
ว้าย จะกัดน้ำข้าวสุขายไหมเนี่ย
เอา เอาสู้กันใหญ่เลยเอาเอา
เอากาแฟกลัวทำไมลูก
เออเอา
ลูกเรียน
คุณ
ระวังมันเสียหัวคน
ขี้ดื้อไง ขี้ดื้อน้องน้องกินเต็ม
อะ
จบคลิปดีกว่าบ่ป้าหาสิยางมาทางหุ่นบ่
โอเค
อะ แล้วค่ะเฮาสิมาจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะสิกลับบ้านแล้วค่ะค่ำแล้วเนาะค่ะเนาะให้เจ้าสองตัวนี่
สู้กัน
อ่ายอกกันอยู่นี่ละกัดกันอยู่นี่ละค่ะอันน้องกินเต็มก่อนจบคลิปฝากยังนะจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel
จ้า เฮาสิมีกำลังใจให้คลิปใหม่ๆจ้าสวัสดีครับจ้าบ๊ายบายจ้า
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไป บ๊ายบาย สี่